ครับสวัสดีครับ กรีฑาเพื่อความเป็นเลิศโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี วันนี้ขอนำเสนอ เทคนิคการออกสตาร์ท ซึ่งจะมีเทคนิคการออกสตาร์ทมาแนะนำ กันโดยที่ใช้กันอยู่ก็จะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือขั้นตอนของการจัดบล็อกสตาร์ท ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนของการเข้าที่ ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนของการระวัง และขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนของการถีบบล็อกสตาร์ท ไปติดตามชมกันได้เลยครับ เทคนิคการจัดบล็อกสตาร์ท ขั้นตอนที่หนึ่ง จัดบล็อกสตาร์ทให้อยู่ห่างจากเส้นเริ่มหนึ่งฝ่าเท้า การวางบล็อกสตาร์ทเท้าหน้าให้ห่างจากเส้นเริ่ม สองฝ่าเท้า วางบล็อกสตาร์ทเท้าหลังให้อยู่ห่างจากเส้นเริ่มสามฝ่าเท้า บล็อกสตาร์ท ที่อยู่เท้าหลังให้ มุมสูงกว่า บล็อกสตาร์ทข้างที่อยู่ข้างหน้า เทคนิคขั้นตอนที่สองของเทคนิค การออกบล็อกสตาร์ท คือการเข้าที่ลักษณะของการเข้าที่เท้า จะแนบ กับ ที่ยันเท้าของบล็อกสตาร์ท มือทั้งสองข้างอยู่ในลักษณะของ รูปกรวยเรียงชิดติดกัน มือจะอยู่ในแนวของเส้นเริ่ม หัวไหล่อยู่ในแนวลักษณะของเอ่อการถ่ายโยงแรงที่ แรง balance ไปทั้งลำตัว นะครับ ในการเข้าที่ลักษณะของการขั้นตอนของการเข้าที่นะครับ หน้าจะก้มมองพื้น นะครับ อยู่ในลักษณะนี้นะครับ เทคนิคขั้นตอนที่สามของเทคนิค การออกบล็อกสตาร์ทคือเทคนิคการระวัง ตำแหน่งของร่างกายในขณะระวัง นักกีฬาจะยกสะโพกขึ้น สูงกว่าหัวไหล่ ซึ่ง เข่าหน้า ขาหน้าจะทำมุม เก้าสิบ องศา ขาหลังเข่าหลังจะทำมุม หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบองศาหัวไหล่ จะ ถ่ายไปข้างหน้าเล็กน้อย สำหรับเทคนิคการออกบล็อกสตาร์ทขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนของการถีบเท้า ซึ่งลักษณะของการถีบเท้า ลักษณะของการถีบเท้าจะมีการถีบเท้าทั้งสองข้างพร้อมกันแล้วก็กระตุกเข่าขาหลังไปข้างหน้า อย่างรวดเร็ว ระวัง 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 เทคนิคการออกสตาร์ทถือว่าเป็นเทคนิคที่สำคัญของการแข่งขันกรีฑา ถ้า ออกสตาร์ทได้ดีก็จะทำให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันมาก